ชาตินำชัยวันนี้เจอกับเพชรน้ำงามเป็นไงเคยปะทะบ้างไหม
ไม่ครับ
วันนี้ร้อยเท่าไหร่เนี่ย
40
ล่าสุดชกร้อยเท่าไหร่วันนั้น
136ครับ
วันนี้ปล่อยๆมาชกกันดิ ไม่
ว่าเมื่อกี้โมถอนครับ
อ๋อคู่ชกถอนไปก็เลยมาแทนนะเราไปซ้อมอยู่นะ
ตั้งอยู่อภิชาติมวยไทยครับ
อภิชาตินะกี่วันนะซ้อมมา
ก็ซ้อมมาตลอดครับ
เรายังไงสไตล์
ก็ฝีมือครับซ้ายขวาได้
ฝีมือ เพชรน้ำงามนี่สไตล์ไง
ฝีมือครับ
ฝีมือเหมือนกันเราสูงเท่าไหร่เอ้า
173ครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆปีนี้อายุ
67 68 23ครับ
รอบนี้คุมมากี่โล
2-3 โลครับ
2-3 โลอ้าวเด็กจากจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
ฝากทางบ้านเชียร์ในคู่เอกวันนี้
ฝากเป็นกำลังใจผมนะครับวันนี้เต็มที่หน่อย
ขอโชคดีครับโอเค
สวัสดีครับ
เพชรน้ำงามวันนี้เจอกับอะไรชาติน้ำใจ
ครับ
เรามาแทนเขาไหมเนี่ย
อันนี้โปรแกรมต่อยอาทิตย์หน้าครับ
อาทิตย์หน้าก็คือซ้อมอยู่ที่
พีเคครับ
พีเคนะโอ้ยเราหลักๆเราปั้มกับใครในค่ายอ่ะ
มันหลายคน
บัดดี้เลยเอาบัดดี้เลยบัดดี้เลย ที่ชอบอ่ะตัวใหญ่ๆอ่ะ
หลายคนมันก็ใหญ่ทุกคน
ล่าสุดเราปั้มกับใครอ่ะ บุ
พวกไทยพวกอะไรเงี้ย
อ๋อเอา เราชกมวยมันได้กี่ร้อยได้
ไม่รู้
300 กว่ามีไหม
ถึงน่าจะ
ถึงนะสามไฟล่าสุดเป็นไงผลงานเราชนะหมดไหม
แพ้หมดครับ
แพ้หมด <laughs> วันนี้เจอชาติใจนี่สามยกของเรานี่ดูดีตลอดเลยนะ4-5นี่มันแต่วันนี้ร่างกายกับรอบที่แล้วอันไหนดีกว่า
น่าจะดีกว่าไฟ
ดีกว่านะ อ้าวเราล่าสุดแพ้ใครวันนั้น
แพ้ชัยครับ
แพ้ชัยนะที่ไหนวันที่
ที่ราชดำเนิน
ราชดำเนินนะอ้าวเราเป็นคนจากจังหวัด
ครับ อุบลครับ
อ่ะบอกทางบ้านเชียร์หน่อยคู่เอกวันนี้ครับ
ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องชาวอุบลและพ่อแม่พี่น้องทั่วประเทศเชียร์ผมด้วยครับไฟนี้ผมจะแจ้งเกิดให้ได้
น้ำหนักปล่อยๆทีนึง
66ครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชายขอโชคดีครับ